กิน เนี่ยไปเนี่ยครูเนี่ยผมผมหรือมักผม
ผมมาก
เอาเอาไปเสิร์ฟครูเด้อ
ซ่อม จะซ่อมกัน
มาครับไปเสิร์ฟเพื่อนครับ
เอาเอาไปตัวเอา
เสิร์ฟด้วยเพื่อนครับ
ถ่ายหน้าเออหน้าเนี่ยคุณไปกูละ
ไปไหนครับ
เอาซ่อมครับเดี๋ยวเราจะไปอัน
เนี่ยครับจานมันยังไม่ค่อยได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวเราเอาไปให้ครูกินนะครับ
เลิกขุดจิมครับ
เฮ้ยไอ้เพื่อนกับดีเหรอเพื่อน มัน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 หันกันอันนี้อ่ะเพื่อนมาหันหน้าเขาอ่ะ
มันครับ เดี๋ยวผมจับให้ครับ
ครับ ไปครับ อันนี้ครั้งแรกครับเขาครูเปิ้ลอยู่ครับเอาเลยครับครูเปิ้ลครับ กินอย่าไปเมี่ยงครับ
ตามบ่
ลำครับแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ไปเนี้ย
ของเขาเนี่ย
พวกเขาเนี่ยครับ
เดี๋ยวต้องเติมเกลือเลยเนาะ
เดี๋ยวต้องดูตอนคลิปเลยครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ต่อไปครับเป็นห้องต่อไปนะครับเป็นห้องกุ๊กกิ๊กนะครับ ครับ มีซ่อมที่ท้องครับ
ช้อน
ซอสเค็มมาด้วย
มันมันใช่ครับเกมครับ
เค็มไม่ใช่
ใส่อายิโนโมโตะเยอะเกินไปครับ
เกินไปค่ะ
อร่อยแน่นอนครับ
อืม
อ่าครับทำครับ
แต่ก็รสเค็มเหมือน
เป็นว่า
คนว่าโอ้โหคนว่าแล้ว
ไปต่อกับครูที่สองครับ
ห้องต่อไปครับห้องคุณหน่อยครับ
เราจะกลับมาจากห้องคุณหน่อยครับ
ครับผม
ฮัลโหลครับ
จะไม่เมี่ยงครับผม
ฮัลโหลครับ
อย่าไปเมี่ยง
จิ้มครับ
น้ำกินได้ยัง
นี่ไงครับซ่อม
ผ่านการใช้ไหมยัง
เรียบร้อยครับครูขี้มือเรียบร้อยครับ
กินยังไงเอามือก็ได้ครับถ้ามันเกรงใจกัน มันเป็นไงครับช่องนี้ฉลงทำงาน
เสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ครับ แตกหนุ่ม
อะไรเปลี่ยน
จอยใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
หนุ่มเลยครับ
มือครูหรือมือนักเรียน
สะอาดสะอาดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นคลิปให้ดูครับ
ยังไม่ฟังให้จบ คลิปนี้จะได้ลองว้าว
นี่อัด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 ไปกันเลย
เอาเลย
ครับอ่ะกินเลยครับกินเลยครับครับ
อัดครับ
ถ้าถ้าหัวอันนี้คุยได้เข้าใจกี่เนี่ยมันมันต้องเปลืองเมน
ครับครับครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาไปครับ
อืมบอกรสชาติเลยครับลำครับ ได้ครับ
ครบรถเนาะ
ครับเอากับครับ ห้องต่อไปครับเป็นห้องของคุณนกครับ ครับคุณนกครับ
มันคืออะไร
ยำใบเมี่ยงครับ เป็นแม่กับมือนะครับ
ได้
ได้ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมล่ะ
ครับ
มีคนเงียบไปแล้ว
เป็นแม่กับมือครับ
เยี่ยม
เอาครับครับครับ
เยี่ยมเลย
คุณแนนหรือคุณแนน
แล้วก็แน่นะครับเดี๋ยวเขาจะเตียวไปทั้งลุมนะครับ
เดี๋ยวต้องลงไปหาคุณแนน
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ใจเย็นครับไอ้ครับ
เอากล้องตามตาครับตากล้องตามตาก็ก๋วยเตี๋ยวครับ
ขอจานก่อน
อันนี้นะครับจะเป็นยำใบเมี่ยงสูตรอ่ะ เชฟวานะครับเชฟวาครับ
สูตรของไอ้ธันวานะครับ ไอ้ครับดูกล้องครับกล้องตรงครับ
เออใช้ได้อยู่ครับแต่
อ๋อครับผม
ใช้ได้ครับ
มันหมายยำใบเมี่ยงเหรอครับ
อ๋ออันนี้ครับ
เอาเอาเอาห่างหน่อยครับ
อ๋อครับผม
เออขนาดนี้นี่แหละครับยำใบเมี่ยง
ห้องนี้เข้าสู่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ
ห้องนี้ต้องเข้าสู่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับเสียงดังได้
โอ้ยผมลืมดูอ่ะ โดนครับต้นไม้นะครับ
เอ เอส เอ็ม อาร์
เพราะมีอนุบาลนำนะ
ทำโปรเจกต์อะ
นะ
คุณจะไม่เมี่ยงผมเองครับ ลองชิมครับผมลองชิม
เป็นไงบ้าง โอ้ยน่าทานจังเลย
นะครับครูบอกว่าน่า
ใบเมี่ยงปลากระป๋อง
น่ากินขนาดนั้น
อร่อยมาก
ครับ
อ่าคำแรก
คำแรกครับ
โอ้
อะไรติดใจเลยครับ
อนามัยถูกลืมครับ
อ่ะไม่ลืม
ทำมากับมือครับผม
อืม เยี่ยมมากลูกอร่อย
ครับ
very good
ครับครับครับผมครับ ครับ
เยี่ยมมาก
ไปครับเดี๋ยว
ไปส่งท้ายส่งท้ายคลิปนี้
อร่อยมากลูกอร่อยอร่อย เยี่ยม
ครับยำใบเมี่ยงครับลำครับลำ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ครูไม่เห็นหน้า